อ่า สวัสดีครับ วันนี้ มียาพิเศษมาแนะนำเพื่อให้ทุกคนรู้จักรักษาสุขภาพ อันนี้คือ บอระเพ็ด มีประโยชน์หลายอย่างจะยกมา สองข้อ ข้อที่หนึ่ง สำหรับลูกที่กินนมแม่บ่อยๆ ก็ใช้ทาหัวนมแล้วลูกก็จะไม่แย่งนม ท่านกิน ข้อที่สอง ใช้ เสริมสมรรถทางเพศท่านชายและเป็นอายุวัฒนะ มาดูขั้นตอนการปฏิบัติ เมื่อได้ บอระเพ็ดมาท่านก็หั่นเอา ของผมเอาประมาณนี้คงจะได้ประมาณสักยี่สิบชิ้น หั่นมา หั่นประมาณนี้นะครับ อ่าแล้วก็ใส่ลงไป เขาเรียกว่า วิสกี้ขาว ดองไว้ ไม่ต้องนาน ประมาณห้าถึงสิบนาทีก็สามารถใช้เป็นยาได้ เรามาลองดู อันนี้ดองไว้แล้วอันนี้ดองไว้แล้ว สักนิดนึง นี่ บ้างใหญ่ๆมันจะขมก็ใช้ตัวนี้ ตัดสักหน่อย ใส่น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งตัดสักนิดนึงเพื่อความ หวานมันจะได้กินง่ายๆรับรอง แข็ง เดี๋ยวจะหาของคนก่อนเออช้อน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  เดี๋ยวคนสักหน่อยคนสักหน่อย คนคนให้เข้ากันสักหน่อยหนึ่งเพื่อ สำหรับการรับประทานง่ายมันจะไม่ขมมาก สุดยอด แก้ขมด้วย เข้าท่า สงสัยจะเริ่มแข็งกันแหละ ไปแม่แม่แม่อยู่ไหนแม่ แม่มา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 ไป
แข็งแข็ง
เข้าห้องเรา
แข็งหน่อยแต่ว่า
สงสัยแข็งสงสัยแข็งกันแหละมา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 เข้าห้อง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  ตัดก่อนเออ
เริ่ม
เออ อ่า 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 อ่า
เป็นไงแข็งดีไหม
แข็งแข็งแข็ง
พ่อคะ